สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับลูน่าช่องดูอะไรดีนะคะ วันนี้ลูน่าจะมาเล่าภาพยนตร์เรื่อง Wish Upon หรือชื่อภาษาไทยว่า พรขอตาย ซึ่งเข้าฉายในปี 2017 นะคะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่แคลร์เด็กผู้หญิงวัยประถม ออกไปปั่นจักรยานเล่นกับน้องหมา แม่ของเธอได้เอาบางอย่างห่อด้วยผ้าแล้วทิ้งลงถังขยะ เมื่อแคลร์กลับเข้าบ้านก็พบว่าแม่ได้ผูกคอตายโดยไม่รู้สาเหตุหรือแรงจูงใจ ซึ่งทำให้ทั้งเธอและพ่อรู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก และนับตั้งแต่นั้นชีวิตของแคลร์ก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากนั้นอีกหลายปีต่อมา แคลร์เรียนชั้นมัธยมปลาย ขณะที่ปั่นจักรยานไปโรงเรียน ก็ได้แวะทักทายลุงออกัส พี่ชายของแม่ที่มีฐานะร่ำรวย แต่ไม่ถูกกับพ่อ จนทำให้ไม่ค่อยรู้สึกว่าเธอเป็นหลานแท้ๆ แต่จู่ๆ ดาซี่หนึ่งในกลุ่มสาวฮอตของโรงเรียน ก็ได้ขับรถเฉี่ยวจนเธอล้มได้รับบาดเจ็บ เมื่อแคลร์ไปถึงโรงเรียนก็ยังถูกบูลลี่เรื่องพ่อที่เก็บขยะขาย แต่เธอไม่ใส่ใจมากนัก เพราะตั้งแต่แม่ตาย พ่อที่เหมือนคนสิ้นหวัง แล้วหันไปประกอบอาชีพเก็บขยะขาย ซึ่งแคลร์ก็ไม่ชอบใจนัก เพราะโดนที่โรงเรียนล้อ แต่ก็เริ่มชิน ที่โรงเรียนเธอยังได้แอบชอบพอล แต่เขาก็ควงอยู่กับลอล่า หนึ่งในสาวฮอตที่อยู่กลุ่มเดียวกับดาซี่ที่ขับรถเฉี่ยวเธอ ในช่วงพักเที่ยงของวันนั้น ขณะที่แคลร์กินอาหารกลางวันกับจูนและเมริดิธเพื่อนสนิท ดาซี่ก็ได้เข้ามาหาเรื่อง หลังจากประทะคารม ดาซี่ก็ได้ตบแคลร์ แต่แคลร์ก็ตบตอบ หลังจากนั้นทั้งสองจึงฟาดกันกลางโรงอาหาร ท่ามกลางเสียงเชียร์จากกลุ่มเพื่อนทั้งสองฝั่ง หลังเลิกเรียนก่อนกลับบ้าน แคลร์ได้ไประบายเล่าเรื่องต่างๆให้กับดอลูก้าที่เป็นเพื่อนบ้านฟัง ซึ่งตั้งแต่แม่ตายไป ดอลูก้ามักจะคอยให้คำปรึกษากับเธอเสมอ เมื่อถึงบ้านแล้วเข้าห้องไปเธอก็พบของบางอย่างวางอยู่บนเตียง เมื่อเปิดดูก็พบว่าเป็นของโบราณที่สลักด้วยภาษาจีน โดยพ่อของเธอไปเก็บได้แถวๆบ้านที่ถูกไฟไหม้ จึงเอามาฝากเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า ขณะที่กำลังพยายามเปิดกล่องนั้น แคลร์ที่เรียนภาษาจีนมาจึงได้สังเกตว่ามีการสลักตัวอักษรที่แปลได้ว่า สามารถขอพรได้7 ครั้ง แต่จู่ๆจูนได้ส่งข้อความมาหา บอกว่าเดซี่ได้เผยแพร่คลิปที่ฟัดกันกลางโรงอาหาร เมื่อเปิดดูก็พบว่าเธอถูกโยนความผิดว่าทำร้ายเดซี่ แล้วยังถูกบูลลี่เรื่องพ่ออีก แคลร์ที่รู้สึกโกรธมาก จึงลองขอพรโดยขอให้ดาซี่มีหน้าตาร่างกายเละ ในคืนนั้น ขณะที่แคลร์หลับสนิทอยู่ กล่องนั้นก็เปิดขึ้น พร้อมบรรเลงเพลงเหมือนกล่องดนตรีแล้วปิดลง เหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพรที่เธอขอสำเร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นเมื่อดาซี่ตื่นนอนก็ต้องกรีดร้องออกมา เมื่อพบว่าตามขาและใบหน้าเริ่มเน่าเปื่อย เมื่อแคลร์ไปถึงโรงเรียนจูนกับเมริดิตได้นำข่าวเรื่องดาร์ซี่มาบอกด้วยความสะใจซึ่งก็ทำให้แคลร์เริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจมาจากคำขอพรของเธอเมื่อกลับมาที่บ้านขณะที่แคลร์กำลังพยายามอ่านอักษรจีนที่เหลือบนกล่องว่าแปลว่าอะไรก็ได้ยินเสียงน้องหมาดังมาจากใต้ถุนบ้านเมื่อคลานเข้าไปดูก็พบว่าน้องหมาตายแล้วซึ่งก็ทำให้แคลร์รู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากเพราะน้องหมาอยู่เป็นเพื่อนมาตั้งแต่แม่ยังไม่ตายนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อกล่องให้สิ่งที่ต้องการมันจะเอาสิ่งมีชีวิตที่เธอรู้จักเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแคลร์ได้ถ่ายรูปภาษาจีนบนกล่องที่แปลไม่ออกไปให้ครูภาษาจีนแปลให้แต่ครูก็แปลไม่ออกเพราะเป็นตัวอักษรจีนโบราณไหลอันที่แอบชอบแคลร์บังเอิญได้ยินจึงอาสาจะเอาไปให้ญาติของเขาที่เก่งด้านนี้แปลให้ต่อมาในช่วงพักกลางวันแคลร์ได้มองเห็นพอลที่กำลังกินอาหารกับลอล่าอย่างมีความสุขจึงอยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างเมื่อกลับบ้านไปจึงไปขอพรข้อที่2กับกล่องโดยให้พรมาหลงรักเธอแบบหัวปักหัวปั๊ม วันต่อมาเมื่อแคลร์ไปถึงโรงเรียนพอลก็เข้ามาจีบโดยเฉยเมยกับลอร่าซึ่งก็ทำให้แคลร์รู้สึกใจฟูสุดๆโดยที่ไม่รู้ว่าขณะเดียวกันนั้นกล่องได้เปิดบรรเลงเพลงพร้อมกับลุงออกัสได้ล้มในอ่างอาบน้ำ เมื่อเพลงจบแล้วกล่องปิดลงลุงออกัสก็สิ้นลมหายใจ ซึ่งกล่องจะทำแบบนี้ทุกครั้งเมื่อให้พรและเอาชีวิตใครไปเป็นสิ่งตอบแทน เมื่อกลับไปถึงบ้านแคลร์ก็เจอกับพ่อที่นั่งดูข่าวลุงออกัสตายซึ่งทั้งสองก็ไม่ได้สนใจมากนักเพราะไม่สนิทกันอยู่แล้วและในขณะที่แคลร์จะขึ้นชั้นบนก็ได้สะดุดกับเศษขยะที่พ่อเก็บมาไว้ในบ้านที่รกจนแทบไม่มีทางเดินทำให้เธอโมโหจึงไปขอพรข้อที่3กับกล่องว่าขอให้ลุงออกัสมอบมรดกทั้งหมดให้ซึ่งเธอก็สมหวังตามนั้น โดยได้ย้ายไปอยู่บ้านลุงออกัสพร้อมกับถือครองทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดแคลร์ซื้อทุกอย่างที่เคยอยากได้ทำทุกอย่างที่คนรวยทำในขณะที่เธอวาดรูปอยู่ในห้องจู่ๆก็ได้เห็นว่ากล่องได้เปิดบรรเลงเพลงขึ้นจึงรีบเข้าไปดู ขณะเดียวกับที่ดอลูก้าเพื่อนบ้านที่ดีกับเธอมาโดยตลอดกำลังทำอาหารได้พบว่าเครื่องบดอาหารขัดข้องในขณะที่กำลังซ่อมก็โดนเครื่องบดดึงกระชากผมจนคอหักแล้วกล่องก็ปิดลง ในคืนนั้นแคลร์ได้ฝันแปลกๆเกี่ยวกับกล่องเมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นก็พบว่ามีเงาใครบางคนแอบมองเธออยู่ที่ระเบียงห้องเมื่อออกไปดูมันก็รีบหนีไปวันต่อมาขณะที่แคลร์ไปเอาของที่ล็อกเกอร์ก็แอบได้ยินพอลบอกเลิกกับลอล่า หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาขอเดทกับเธอซึ่งแคลร์ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจมากนักเพราะรู้ดีว่าน่าจะเกิดจากการขอพร หลังจากนั้นจึงได้ไปหาไรอันเรื่องที่เขาจะให้ญาติช่วยแปลภาษาจีนไรอันจึงพาไปหาญาติที่มีชื่อว่าจีน่าซึ่งจีน่าอ่านแล้วก็แปลได้ว่า กล่องนี้ขอพรได้7 ครั้งและหากขายทำหายหรือทิ้ง พรที่เคยขอมาทั้งหมดจะหายไปทันทีและยังมีการสลักคนที่ชื่อว่าลู่เหมยติดอยู่เมื่อทั้งหมดพากันค้นหาข้อมูลก็พบว่าเมื่อปี 1910 เกิดโรคระบาดใหญ่ในจีน ลู่เหมยกับครอบครัวที่สงสัยว่าติดเชื้อจึงถูกพาไปขังครอบครัวของเธอจึงตายเพราะขาดน้ำ ลู่เหมยที่หนีออกมาได้นำกล่องนี้ติดตัวออกมาด้วยแล้วสวดมนต์ขอพรแก้แค้นอยู่7วัน7คืนจนในที่สุดปีศาจก็ได้ตอบรับการขอพรหลังจากนั้นเธอได้กลายเป็นคนร่ำรวยศัตรูพากันตายหมดต่อมาเธอได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายจีน่าได้พยายามแปลความหมายสุดท้ายที่อยู่บนกล่องแต่ก็แปลไม่ออกเธอจึงถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนอีกคนที่เก่งกว่าดูขณะกลับบ้านแคลร์ก็ได้บังเอิญเจอพ่อออกมาเก็บขยะกับเพื่อนจึงจอดรถแล้วเข้าไปต่อว่าว่ามีทั้งบ้านหลังใหญ่เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือทำไมต้องออกมาเก็บขยะอีกหลังจากนั้นเมื่อกลับไปถึงบ้านก็ไปขอพรกับกล่องว่าขอให้พ่อเลิกทำตัวให้เธออับอายซึ่งวันต่อมาพ่อก็กลายเป็นหนุ่มหล่อสุด perfect น่าหลงใหลขึ้นมาโดยคนที่ต้องสังเวยชีวิตในครั้งนี้ก็คือจีน่าหลังจากจีน่าได้ส่งตัวอักษรที่แปลความหมายให้เพื่อนดูไม่กี่วันต่อมาก็ได้คำตอบในขณะที่กำลังจะโทรบอกไรอันก็เกิดฟ้าผ่าลมพัดแรงจนสัญญาณมือถือไม่มีจีน่าเลยออกไปที่ระเบียงเพื่อหาสัญญาณแต่ก็โทรไม่ติดจึงฝากข้อความเสียงบอกคำแปลสุดท้ายเอาไว้เมื่อกลับเข้าห้องก็ได้สะดุดกับขอบพรมล้มลงจนหัวเสียบเข้ากับเขารูปปั้นแคลร์ตั้งแต่คบกับพอลเธอเริ่มห่างจากจูนและเมริดิธเพราะตัวติดอยู่กับพอลอย่างกับปาต้องโกขณะที่เธอกำลังจะเข้าเรียนไรอันก็ได้เข้ามาถามว่าได้ขอพรจากกล่องไปหรือยังแคลร์พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ยอมบอกความจริงไรอันจึงบอกคำแปลที่จีน่าฝากเอาไว้ว่าเมื่อเสียงเพลงดังขึ้นต้องจ่ายคืนด้วยเลือดและเขายังพูดทั้งน้ำตาว่าจีน่าได้ตายแล้วแต่แคลร์แทนที่จะใส่ใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกลับไปให้ความสำคัญเสียงซุบซิบนินทาว่าไม่เหมาะสมกับพอลเมื่อกลับไปบ้านเธอจึงขอพรข้อที่ 5 ให้กลายเป็นสาวฮอตของโรงเรียนซึ่งก็สมหวังดังใจหมายเพราะไม่ว่าจะไปงานปาร์ตี้หรือไปโรงเรียนต่างก็มีคนต้อนรับราวกับว่าอยู่ในแสงสปอตไลท์อยู่มาคืนหนึ่งหลังจากสะดุ้งจากฝันร้ายจากเหตุการณ์ที่แม่ผูกคอตายเธอก็เห็นใครบางคนมายืนอยู่ที่ระเบียงแต่คราวนี้เธอได้วิ่งตามไปจนถึงสวนหน้าบ้านแต่ก็ตามไม่ทันจึงห่วงว่าอาจมีใครต้องการมาขโมยกล่องจึงนำไปซ่อนไว้ในช่องแอร์วันต่อมาแคลร์ได้กลับไปเยี่ยมดอลูก้าเพื่อนบ้านที่น่ารักที่ไม่ได้เจอกันเลยนับตั้งแต่ย้ายบ้านไปแต่เมื่อไปถึงก็แทบช็อกเมื่อพบว่าดอลูก้าตายอย่างสยดสยองอยู่ในครัวจึงเริ่มเชื่อว่าสาเหตุอาจมาจากกล่องใบนั้นถึงแม้จะเริ่มห่างจากจูนและเมริดิธมาสักพักแต่เมื่อไม่มีคนที่ไว้ใจได้ให้คุยเธอจึงไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนทั้งสองคนหลังจากแคลร์ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดจึงตกลงกันว่าให้แคลร์เอากล่องไปทิ้งถึงแม้แคลร์จะรับปากแต่ก็ทิ้งไม่ลง ในคืนนั้นขณะที่แคลร์อยู่ตามลำพังกับพอลในงานปาร์ตี้ เธอก็จับได้ว่าเขาคลั่งรักหนักจนสะกดรอยตามไปทุกที่และยังเป็นคนที่แอบมองอยู่ตรงระเบียงตอนเธอหลับเธอจึงบอกเลิกทันทีหลังจากนั้นได้ออกไปคุยกับจูนและเมริดิธซึ่งเมริดิธได้ขอไปธุระชั้น 15 แต่ในขณะที่จะลงมาลิฟต์กลับขัดข้องเธอจึงโทรหาแคลร์ให้เรียกช่างมาช่วยแต่แคลร์ยังไม่ทันตอบอะไรลิฟต์ก็ขาดแล้วร่วงกระแทกพื้นทำให้เมริดิธตายคาที่สังเวยพรข้อที่ 5 จูนจึงต่อว่าแคลร์ว่าเป็นต้นเหตุ ขณะที่เธอรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไรอันก็ได้พาตัวเธอไปดูข้อมูลกล่องที่เขาค้นเจอโดยแต่ละคนล้วนประสบความสำเร็จในชีวิตและร่ำรวยเงินทองแต่สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตด้วยเหตุผลที่ต่างกันออกไปโดยเฉพาะรายสุดท้ายได้ตายอยู่ในบ้านที่ไฟไหม้ในละแวกเดียวกับบ้านของแคลร์ นั่นก็คือบ้านหลังที่พ่อของแคลร์ไปเก็บกล่องมานั่นเองและบนกล่องยังมีข้อความเขียนเอาไว้ว่าหากขอพรครบ7ข้อผู้ขอจะต้องสละชีวิตให้กับมันซึ่งแคลร์ได้สารภาพกับไรอันว่าขอไป5ครั้งแล้วทั้งสองจึงคิดแก้ปัญหาด้วยการทำลายกล่องทิ้งแต่ไม่ว่าจะเผาจะทุบกล่องก็ไม่บุบสลายแม้แต่น้อยจึงตกลงกันว่าคอยหาทางใหม่ในวันถัดไปในคืนนั้นแคลร์สะดุ้งตื่นและพบว่าพอลยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านเขาได้ใช้มีดกรีดแขนตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่ายอมตายเพื่อรักครั้งนี้ดีกว่าอยู่โดยไม่มีเธอแต่โชคดีที่แคลร์ได้เรียกรถพยาบาลมารับตัวไปได้ทันวันต่อมาไรอันได้มาหาแคลร์เพื่อจะทำลายกล่องอีกครั้งแต่ก็พบว่ามันได้หายไปแล้วทำให้สิ่งต่างๆที่ได้รับจากกล่องได้หายไปด้วยบ้านถูกสรรพากรมายึดเพราะลุงออกัสไม่จ่ายภาษีนานเป็น10 ปีจึงต้องกลับไปอยู่บ้านหลังเก่าพ่อไปเก็บขยะเหมือนเดิมพ่อกับลอล่าคืนดีกันเธอยังถูกบูลลี่ดาซี่หายจากอาการเนื้อเน่าแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือคนที่ตายไปแล้วไม่ฟื้นคืนทำให้แคลร์ที่ถึงแม้จะอยากกำจัดมันแต่เมื่อมันหายไปกลับอยากได้คืนขณะที่แคลร์ไปที่ตู้ล็อกเกอร์เธอได้พบว่าจูนเป็นคนขโมยกล่องจูนได้อธิบายว่าที่ขโมยมาเพราะเป็นห่วงไม่อยากเสียเพื่อนไปอีกคนและที่ไม่เก็บเอาไว้ที่บ้านเพราะเธอมีน้องอีก2คนกลัวจะเกิดเรื่องแต่แคลร์ก็ไม่ฟัง พยายามแย่งกล่องกลับคืนทั้งสองยื้อยุดจนจูนตกบันไดแต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากแคลร์รีบกลับไปที่บ้านแล้วเริ่มมีอาการสติแตกไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่โทรมาเรื่องทำร้ายจูนและสิ่งต่างๆที่สูญเสียไปจึงคิดว่าหากแม่ยังอยู่ก็คงช่วยได้จึงขอพรข้อที่6ให้แม่ไม่ฆ่าตัวตายซึ่งแม่ก็กลับมาโดยมีน้องฝาแฝดอีก2คนคราวนี้ดูเหมือนว่าเธอจะกลับมามีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้งแต่เมื่อขึ้นไปบนห้องใต้หลังคา ก็พบกับภาพวาดของแม่ที่เป็นรูปกล่องใบนั้นจึงทำให้รู้ว่าห่อที่แม่นำไปทิ้งขยะในตอนต้นเรื่องก่อนที่จะตายก็คือกล่องใบนี้ในขณะที่กำลังปะติดปะต่อเรื่องต่างๆแคลร์ก็ได้ยินเสียงดนตรีจากกล่องที่เป็นสัญญาณบอกว่า มันกำลังจะเอาชีวิตใครบางคนเพื่อสังเวยพรข้อที่ 6 เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็พบว่าพ่อกำลังให้คนใช้เลื่อยตัดกิ่งไม้ เธอพยายามจะวิ่งไปเตือน แต่ก็ไม่ทัน เพราะพ่อได้ถูกเลื่อยตวัดเข้าที่คอจนขาด แคลร์วิ่งกลับไปที่ห้องเพื่อขอพรครั้งสุดท้าย โดยเธอขอว่าให้กลับไปในวันที่พ่อออกไปเจอกล่อง หลังจากนั้นเธอได้ขอติดรถพ่อออกไปหาของเก่าด้วย เมื่อไปถึงบ้านที่ถูกไฟไหม้ จึงรีบไปค้นถังขยะจนเจอ แล้วใส่กระเป๋าไปที่โรงเรียน เธอได้เข้าไปหาไรอันเพื่อขอเป็นแฟนแบบหน้าตาเฉย เพราะรู้ว่าคนที่จริงใจกับเธอมีแต่เขาเท่านั้น ซึ่งไรอันก็ตอบตกลงแบบงงๆ หลังจากนั้นแคลร์ก็ได้มอบกล่องที่ห่อด้วยผ้าให้กับไรอัน พร้อมกับขอร้องให้นำไปฝัง โดยอย่าได้เปิดออก แล้วจูบเขาไปหนึ่งที ในขณะที่แคลร์จะข้ามถนนไปหาจูนกับเมริดิธ ดาซี่ก็ขับรถชนเธอกระเด็นจนเสียชีวิต ซึ่งเป็นการสังเวยให้กับปีศาจหลังจากขอพรครบ7ข้อ ถึงแม้แคลร์จะคิดว่าล้างกระดานเริ่มใหม่ทั้งหมด โดยการไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องจะช่วยได้ แต่เมื่อขอพรสำเร็จก็ต้องชดใช้ไม่มีทางหนีได้พ้น และภาพยนตร์ก็จบลง เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะสำหรับลูน่าแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนวกฎ ซึ่งกติกาของมันก็ระบุชัดเจนอยู่แล้ว การจะขอพรขี้โกงย้อนไปจุดเริ่มต้นยังไงมันก็นับเป็นจำนวนอยู่ดี แต่น่าจะเพราะแคลร์ยังเป็นเด็กวัยรุ่น ก็ขอพรไปสเปะสปะ กว่าที่จะรู้ว่าเงื่อนไขแลกเปลี่ยนของกล่องคืออะไร ก็ขอพรไปตั้ง5ครั้งแล้ว ถ้าอยากจะโกงปีศาจก็น่าจะหยุดขอพร แล้วเก็บไว้แบบนั้นใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป จนกว่าจะตาย ก็ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็นั่นแหละเนาะ มนุษย์มักจะมีความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุด และมักจะหาทางลัดโดยไม่ยอมฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตด้วยตัวเอง ก็เลยพึ่งพาพลังอำนาจอย่างอื่นให้มาช่วยเหลือตัวเองแทน เทียบกับชีวิตของพ่อแคลร์ที่ไม่เคยขออะไรเลย แม้ว่าจะร่ำรวยมีเงินทองก็ยังทำอาชีพเก็บขยะ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง แคลร์และพ่อของเธอเป็นคู่ตัวละครที่ขัดแย้งกันจนเห็นได้ชัดจริงๆค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ที่ทางทีมงานจะคัดสรรเป็นอย่างดีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปนะคะ
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง